ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ นี่วันนี้ก็จะพาน้องขวัญใจนะคะออกนอกคอกเลยนะ ตอนนี้ก็เปิดประตูให้กับสาวน้อยแล้วนะคะ นี่ อืมได้อยู่ค่ะ เอ๊น้องขวัญใจ กับแม่มะลิจะได้ออกไปข้างนอกแล้ว เฮ้ย เออ เฮ้ยพี่จ๋าพี่จ๋าขึ้นไปไหนอะพี่จ๋า พี่จ๋าขึ้นไปไหนเอ่ย นี่นี่คือวิธีการขึ้นช้างนะคะ เฮ้ยขวัญขวัญใจอยากออกไปแล้วเอ้ย โอ้ยขวัญใจอย่าเอารองเท้าพี่ควานไว้ ไม่ต้องเอารองเท้าไป โอ้ โอ้ โอ้เก่ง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  เก่ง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 
ขี่มอไซค์ก็ขี่มอไซค์ไปบะ
ไม่มาสนนี่อ๋อ โอ้ รองเท้า ค่อยๆเดินนี่หนู
ทำไมที่เราลักว่าดอกนาง
โอ้ยโอ้ย เลือกเรียนอนุเดี๋ยวอนุกัน
ดูเอาต่อกัน ก่อนมันดุดุละก็ก่อนที่ละหนึ่งละสอง
เก่ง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  ขวัญใจเก่งมากๆเลยค่ะ ใส่ชุดสวยเดินด้วยโอ้โห เก่งมาก ขวัญใจ ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมาก โอ้นี่นะคะก็เดินเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ อ๋อเดินบนถนนเนอะ อ๋อ เก่ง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 มากๆเลย
เอาเลยก่อนก่อนที่หาโอ้ย
เก่งเฮ้ย ชอบติดใจเลยสาวน้อยได้ไปเที่ยวติดใจเลย
Nak naik kon tiang. ว่าไม่ดอกเออ เออเออ เดี๋ยวพ่อได้เนี่ย คือว่าไม่เออ โอเค เฮ้ย ไงเออ
เฮ้ย โอ้อ่ะ ขวัญใจขวัญใจเจออะไรเนี่ย เอ๊ะ ขวัญใจเจออะไร ไม่กลัวนะไม่กลัว อืม เยี่ยมเยี่ยมพี่หมาเยี่ยมอย่าไปเห่าน้องนะพี่หมา อืม ไป ขวัญใจจะขอด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
เออ เออเออไปรถของงาเออ
ก่อนงาค่อยๆเดิน
เออ เดี๋ยวแต่มุกอยู่เดี๋ยวแต่มุกอยู่
ก็ไปป้อนฝั่งนู้นสิ
ข้างหน้าเออ
รถมารถมา รถมารถมา อืม อ้าวเจอร้านค้าเจอร้านค้าเออ แวะไม่ได้นะน้องขวัญ <laughs> ยังแวะไม่ได้นะหนูต้องเดินก่อน เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อน เอ๊ะเก่ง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 
เออ
เฮ้ยเด็กน้อยคนนี้ทำไมเก่งจังเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรทำไมพื้นเปียกอะเว้ย โอ้
เพื่อกีดีนะพูดดีนะก่อนนะ เออ เออ
ไอ้ที่แซงทำบุญอันเนาอยู่เนอร์ประเทศ
เออ เลย โอ้เฮ้ยก่อนนะ เออ เก่งแนวว่ามาคนจะหน้าตะไหนเตี้ย เลย
<laughs>
กันรถเนี่ยกันกันรถกันเรือเนาะ
โอ้โห
โอ้กันนะ
ออกมาข้างนอกครั้งแรกนะคะข้างนอกครั้งแรกเลย เฮ้ย
แบกเอาเด้อ
เอาหลบรถก่อนหลบรถก่อนหลบรถก่อน
โอ้ย
รถมาหลบรถก่อนจ้า
ก่อนนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> เอาของกินมาล่อแม่มะลินะคะเป็นมันแก้วแล้วก็เป็นอ้อยนะคะ <laughs> ให้แม่มะลิได้กินระหว่างทาง อืม
ใส่รัดมา
เราจะเดินไปถึงไหนคะพ่อควาน
โอ้จุดหมู่บ้านนู่นแหละ
โอ้เดินสุดหมู่บ้านแล้วก็เดินกลับนะคะ
นี่ขนาดนี้วันต่อไปก็ไปเรื่อย
ไปเลยแล้วค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยนะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย หมดไม่ต้อง
<laughs> เดินซะเต็มถนนเลยโอ้โหแม่มะลิ ถนนนี้ของข้าเดินทางสายกลางด้วยนะนี่โอ้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เออเออละเออ
ขวัญใจค่อยๆเดิน
เออหมดแล้วเออ
อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อน
จ้า
เฮ้ขวัญใจ เป็นยังไงคะสนุกไหมชอบไหมคะ
พักก่อน
พักก่อนโอ้ แม่มะลิเก็บเก็บอะไรเนี่ยเฮ้ กินพุทราโอ้ อุ้ยเก่งจังเลย ค่ะแม่แม่คะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะน้องหยกก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารของน้องขวัญใจคุณแม่มะลินะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะ